พ่อเพื่อเป็นที่ระลึก นะใน วันนี้ นะก็อย่าเพิ่งไปไหนนะอย่าเพิ่งไปไหน นะอยู่ร่วมในพิธี ให้จบกันก่อน นะแล้วค่อยแยกย้าย กันไปตามอัธยาศัยอันนี้คือ อยากให้อยู่ร่วมงานจนจบ พิธีการ นะ กันก่อน นะ
เก็บภาพឲ្យបានគ្រប់គ្នាទេច្រើនណាស់ពេក
ถ้าใครกลับก็ถือว่าสละ หลวงพ่อบอกอย่างนั้นนะ ใครกลับก็ถือว่าส
ខាងណាពេញ
ละสิทธิ์นะไม่ใช่สละโสดนะโยมนะ
ចាំ ជួយគ្នា លើកទូក្រោយលើណង
สละสิทธิ์ นะ
យើងមិនបានគេកាក់ ទេ
เพราะฉะนั้นอยากได้สิทธิ์ก็คือต้องอยู่ก่อน นะก็คือเราต้องให้ความสำคัญนะ โยม ต้องให้ความสำคัญ นะเพราะวันนี้เป็นวันสำคัญก็คือ วัน งานเฉลิมฉลองอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อ ปีหนึ่งก็มีอยู่ครั้งเดียว นะแล้วก็ต้องรออีกนานก็คือปีหน้านะกว่าจะเวียนครบรอบมาถึงอีกครั้งหนึ่ง ก็ต้องรออีกหลายเดือนนะต้องเริ่มต้น นับหนึ่งพรุ่งนี้ นะก็อีก12 เดือนกว่าจะมาถึงครบรอบเพราะฉะนั้นเป็นวันที่เรา มาถวายพระพร พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร10ถือว่า เป็นการมาถวายพระพรความแสดง ความจงรักภักดีเราเป็นประสบนิกรชาวไทย ก็คือว่าได้ แต่งตัวโดยพร้อมเพรียงกัน ใส่เสื้อเหลือง แต่ใครที่ไม่ได้ใส่เสื้อเหลืองแต่อย่าน้อยใจ นะเพราะเราเหลืองอยู่ในใจอยู่แล้วนะ เราเหลืองอยู่ในใจก็คือแสดงความจงรักภักดี นะสีแห่งธรรมชาติ นะก็ ให้เกิดความสมานฉันท์และก็ปรองดอง ในชุมชนและก็ท้องถิ่น นะให้เรา รักใคร่สมัครสมานซึ่งกันและกัน นั้นวัดก็คือเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน นะชาวบ้านหรือพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัท นะก็คือ เมื่อเรามาร่วมสมานฉันท์ หรือมาพูดคุยปะฟังกันเรื่อง ราวต่างๆเพื่อจะได้แลกเปลี่ยนความรู้ จะได้เพิ่มวิสัยทัศน์ จะได้เพิ่มทัศนวิสัย แลกเปลี่ยนความรู้ความคิด บางทีความคิดของเราอาจจะไม่เท่าเทียมกันสม่ำเสมอกันมี ความรู้ที่แตกต่างกัน นะเป็นคนเช่นกันแต่ความรู้ก็อาจจะแตกต่างกัน บางเรื่องเราก็อาจจะไม่รู้ บางเรื่องเราก็อาจจะรู้แล้ว แต่ยังไม่ชัดเจน หรือบางครั้งเราก็ไม่รู้เลย เพราะฉะนั้นการศึกษาการเล่าเรียนอย่างเช่นหลวงพ่อท่านสนับสนุนการศึกษาให้ทุนการศึกษาทุกปีตั้งแต่ระดับปวส ปวช ปริญญาตรี แล้วก็ ระดับประถมมัธยมม.6 ม.3 ถึง เด็กเล็ก นะที่ อยู่โรงเรียนชั้นต้นอย่างนี้เป็นต้นก็คือแจกทุนปีละ2 ครั้ง นะใน ก็คือ ครั้งที่1ก็คือวันมาฆบูชา ที่ผ่านมาที่คืองานปฏิบัติธรรม ที่ เราก็จะคงจะรู้กันดีและก็จำกันได้ และทุนที่2ที่แจกก็คือวันครบรอบ ฉลองอายุวัฒนมงคลของหลวงพ่อ อันนี้ก็คือรอบที่2แต่เรื่องที่ไปช่วย ในเรื่องกิจของสงฆ์ต่างๆ หรือช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์ หลวงพ่อท่านก็มีความเมตตานะมีความเมตตา ต่อญาติโยมนะหรือลูกหลานของญาติโยม ก็ มี ความยินดีที่จะช่วยเหลือเพื่อจะบรรเทา หรือจะช่วยจะหรือเพื่อจะ แบ่งเบาภาระของผู้ปกครองคือพ่อแม่บางครั้งนะเงินทองก็ไม่เพียงพอในการใช้จ่าย นะก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะเมื่อท่านมี จิตเมตตาที่จะ ช่วยเหลือชุมชนเยาวชนและก็น้องๆ เพื่อจะมีทุนการศึกษา พัฒนา ระดับการศึกษาให้สูงขึ้นไปถึง ระดับปวส ปวช ปริญญาตรีก็หลายคนด้วยกันที่ได้รับการ โยมข้างหน้าถอยออกไปนิดนึงนะถอยไปอีกออกนิดนึง โยมเอา